แล้วก็คู่เอกคู่นี้นะฮะเป็นการเจอกันระหว่างหนึ่งบางชันนะฮะกับจ่าแอ็ก ในแผลข้ามหัวคำแปร ก็อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะเสิร์ฟมาหนึ่งบางชันครับ ยกขึ้นไปปักเข้าไปตีฉีกดีมากเลยนะจังหวะนี้ของเจ้าหนึ่งบางชัน เดี๋ยวดูจังหวะนี้กัน เอาโดนเกี่ยวหนึ่งไม่ข้ามครับ นะครับผมคิดแบบนั้นนะฮะ อ่ะจ่าแอ็กเกี่ยวติดครับตีเอาแล้วครับจ่าแอ็ก ได้แต้มแล้วครับโอ้โหแต้มกว่าจะมาแต่ละแต้มนะฮะ <laughs> นี่แหละครับก็ ผมผมก็มองว่าอย่างนั้นนะว่าหนึ่งบางชันไปเยือนเยือนนี้เป็นทางจ่าแอ็กออกนำไปแล้วที่สามต่อหนึ่งนะครับเจ้าหนึ่งจะกลับมาได้ไม่ได้นะทำไปตีดีครับลูกนี้เจ้าหนึ่งฮะ มีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับแต่ผมไม่ขอเอ่ยถึงนะครับผม ถือว่า น่าอายมากนะครับ อ่าครับเจ้าหนึ่งบางชันขยับแต้มได้แล้วนะฮะไล่มาเป็นสองต่อสามหรือสองต่อสี่เนี่ยเดี๋ยวนะ สองต่อสามครับ จ่าแอ็กลากขึ้นมาตีโอ้โห สกอร์ยังอยู่ที่สามต่อสองนะครับจ่าแอ็กเสิร์ฟไล่ทัดเน้นมายังเปิดได้ครับเจ้าหนึ่งลากขึ้นไปครับทำไงฮะ เอาแล้วครับเจ้าหนึ่งตีพลาดครับ พยายามจะตีเฉือนไปทางฝั่งซ้ายของจ่าแอ็กนะติดเน็ตเต็มๆเลยฮะ สกอร์สี่ต่อสองครับจ่าแอ็กเสิร์ฟจี้ขวาเจ้าหนึ่งบางชันยกขึ้นไปทำไงตีเข้าขวาจ่าแอ็กเรียบร้อยครับ แต่ถือว่าเป็นตะกร้อเวทสูงแล้วนะครับใช้กึ๋นใช้สมองครับตะกร้อคู่นี้ นั่นแหละอ้าวโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งฮะ เจ้าหนึ่งตี เรียบร้อยครับมาแล้วครับเจ้าหนึ่งขยับแต้มมาแล้วครับผมนี่แหละฮะโอ้ถือว่าจับทางออกนะเจ้าหนึ่งจังหวะเมื่อกี้ หนึ่งบางชันเสิร์ฟครับ ไล่สายดีครับโอ้จ่าแอ็กมีแตกให้เห็นแล้วฮะ อ่าแล้วแต้มมาเท่าแล้วนะครับที่สี่ต่อสี่ บางชันจ่าแอ็กแล้วก็นิกบางมดนะฮะหัวแปรใครดีที่สุด โอ้โหเกี่ยวได้นะเจ้าหนึ่งตามจังหวะสองไม่ทันนะ อ่ะมีมาแล้วครับ คุณธนงศักดิ์บอกนิกครับ คุณพรหมเจริญบอกชอบหนึ่ง นี่ครับนี่แหละครับอ่ะมากันมาอยู่ที่ความเห็นของแต่ละท่านนะ อ๋อคอมเมนต์มายาวผมอ่านไม่ทันนะต้องขออภัยนะ <laughs> เอาละครับตอนนี้เป็นทางจ่าแอ็กพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะที่ห้าต่อสี่เสิร์ฟไล่ขวามาเจ้าหนึ่งบางชันโยกขึ้นไปตีดีครับ เอาละส่วนนอกรอบเราก็คุยกันไปเรื่อยๆนะฮะส่วนสกอร์สี่ต่อห้าครับหนึ่งบางชันไล่ซ้ายไปจ่าแอ็กเปิดมีเซเล็กน้อยยกสวยมากครับโอ้โหตีพลาดเหมือนกันครับจ่าแอ็ก เจ้าหนึ่งสะใจแล้วครับเอาละให้ดูบรรยากาศสนามเล็กน้อยนะท่านผู้ชมก็รอลุ้นความมันอยู่นะ อ่ะตอนนี้แต้มเท่าแล้วนะครับที่ห้าต่อห้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟต่อครับ ไล่สายอีกแล้วจ่าแอ็ก เปิดดีครับลูกนี้ เอาโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งครับหนึ่งสอง ตียัดลงไปเรียบร้อยครับอืมโอ้จ่าแอ็กตีเข้าตัวเจ้าหนึ่งเต็มๆนะหนึ่งเปิดได้ครับพลิกขึ้นนำนะเจ้าหนึ่งบางชันตอนนี้ที่หกต่อห้าฮะ <laughs> แก่ข้อเข็ดเนาะเอาจ่าแอ็กมีเซครับโอ้เจ้าหนึ่ง นี่นะฮะเจ้าหนึ่งพยายามเสิร์ฟตัดหน้าขวาอยู่หลายครั้งมากเลยนะแล้วก็มาประสบความสำเร็จจนได้นะฮะ เจ็ดต่อห้าแล้วนะหนึ่งบางชันนำสองแต้มครับโอ้ยเสิร์ฟแรงครับลูกนี้ออก นี่แหละครับเบียดไปเบียดมานี่ดีนะครับอือหือนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะที่ให้ความร่วมมือเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ หนึ่งตีเข้าซ้ายจ่าแอ็กเรียบร้อยครับ โอ้โหโหนตัวตีของเจ้าหนึ่งนะถือว่าโหนจากท้ายคอร์ดเลยนะจังหวะเมื่อกี้นะเหลือกับ พี่โย่งเหรอป๊อปใช่แกชื่อป๊อปหรือเปล่าเตะไปแล้วนะถ้าถ้าใช่นะแพ้นะฮะ สกอร์ห้าต่อเจ็ดครับจ่าแอ็กจะเสิร์ฟไล่ขวาดีมากๆเลยครับโอ้โหเจ้าหนึ่งได้แต่ร้องเฮ้ยนะ หกต่อเจ็ดครับจ่าแอ็กเสิร์ฟครับไล่ขวาอีกแล้วเจ้าหนึ่งไม่ปล่อยแล้วครับตอนนี้ยกขึ้นไปโอ้ล้นครับจ่าแอ็กตีเสมอหรือไม่เรียบร้อยครับโอ้เจ้าหนึ่งยกล้นนะ โอ้หนึ่งเสียสองแต้มติดนะฮะ สกอร์เจ็ดต่อเจ็ดนะครับผมจ่าแอ็กค่ายเออเสิร์ฟไล่ขวาโอ้ หนึ่งบางชันตีโดนเกี่ยวจ่าแอ็กครับอยู่นะอยู่จ่าแอ็กตีหลังเลยครับเรียบร้อยครับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับจ่าแอ็กนะ โอ้ต้องชมจ่าแอ็กเลยครับจังหวะเมื่อกี้นะ จับทางถูกมากเลย สกอร์แปดต่อเจ็ดครับจ่าแอ็กขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งนะฮะ พยายามจะแทงขวายาวนะไม่ข้าม ขอความร่วมมือ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะอย่าใช้คำว่า เดิมพันหรือว่าราคาต่อรองเข้ามาที่หน้าเพจเลยนะครับผมขอความร่วมมือเอาหนึ่งยังเร็วตียัดเข้าไปจ่าแอ็กเรียบร้อยครับไม่มีฟาวนะจ่าแอ็กพยายามมองว่าเจ้าหนึ่งโดนเน็ตหรือเปล่า <laughs> โอ้ หนึ่งบางชันขยับแต้มเหมือนกันนะจ่าแอ็กเริ่มมีนั่งแล้วครับหนึ่งหนึ่งยังฟิตอยู่ไหมครับหนึ่งเจ้าหนึ่งยังฟิตอยู่นะตอดเงางอกถือว่ายังสู้ต่อได้นะส่วนจ่าแอ็กนั้นนั่งดื่มน้ำแล้วนะครับ <laughs> พละกำลัง ซ้ายลูกนี้จ่าแอ็กทำได้ดี ตียัดหนึ่งเกี่ยวติดครับหนึ่งตามมาหนึ่งตามไปหนึ่งตีโอ้ยติดเน็ตครับโอ้ยหนึ่งนี่ทุ่มเทสุดๆเลยครับจังหวะนี้นะ สกอร์ยังอยู่ที่แปดแปดนะครับ จ่าแอ็กเสิร์ฟ ขวาหนึ่งบางชันยกสวยครับ ตีดีมากเลยครับ พยายามตีเข้าซ้ายจ่าแอ็กนะฮะเรียบร้อยดีสกอร์แปดต่อแปดครับ ค่อยๆนวดค่อยๆไปนะฮะกว่าจะได้แต้มแต่ละแต้มตะกร้อคู่นี้ต้องลุ้นครับนี่แหละเพราะจริงๆดีทั้งคู่นะตะกร้อคู่นี้ สกอร์แปดต่อแปดครับจ่าแอ็ก ขวาหนึ่งฮะ โอ้โหตี ตีไปหาจ่าแอ็กเฉยเลยนะจังหวะไม่ดีนะไม่โดนเกี่ยวนะครับ ก็แปดต่อแปดครับหนึ่งบางชันโอ้โหทับเน็ตดียังอยู่นะจ่าแอ็กไม่หลงครับยกขึ้นมา ตีหยอดโอ้โหเจ้าหนึ่งอยู่ห่างเกินไปฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะชื่อ หน้าซ้ายลูกนี้ออกครับ สกอร์แปดแปด จี้ขวามั่ง จ่าแอ็กก็ยังเอาโดนเกี่ยวหนึ่งยังได้นะหนึ่ง ตีขวาจ่าแอ็ก โอ้โห ท่านผู้ชมอยู่ตรงนั้นนะ หนึ่งบางชันขยับแต้มแล้วนะครับ โอ้เกี่ยวดีจริงๆครับเจ้าหนึ่งจ่าแอ็กก็เกี่ยวติดนะเพียงแต่ว่าตะกร้อมันไปเข้าท่านผู้ชมนะจ่าแอ็กเล่นยากจริงๆครับ จ่าแอ็กก็ได้แค่บอลแล้วทำอะไรไม่ได้นะ อ้าวโดนเกี่ยวอีกแล้วครับหนึ่ง ตีโดนโอ้ยเรียบร้อยดีครับเจ้าหนึ่งบางชันได้สองแต้มติดนะ ขึ้นไปเป็นสิบต่อแปดนะ ไม่ใช่บ้านแอดมินนะบ้านเมียนะครับผม <laughs> อยู่วาริชภูมินะครับ อาครับเจ้าหนึ่งยกขึ้นไปตี เรียบร้อยดีครับโอ้นี่แหละเจ้าหนึ่งบางชันขยับแต้มนะเป็น สิบเอ็ดแปดครับ ค่อนข้างห่างแล้วครับสกอร์ตอนนี้จ่าแอ็ก จ่าแอ็กก็ได้แค่ยื้อเจ้าหนึ่งนะครับตอนนี้ยังยังไม่สามารถ เดินแต้มได้ฮะ เตะข้ามฟรีอ๋อครับผม ถ้าพูดตรงๆหลังๆมานี่เจ้าหนึ่งส่วนใหญ่ก็มาแต่แปรข้ามหัวจริงๆแต่ สิบเอ็ดต่อแปดครับหน้าขวาลูกนี้โอ้ยออกครับ สกอร์ตามอยู่แปดต่อสิบเอ็ดครับ อ้าวโดนเกี่ยวจ่าแอ็กบ้างฮะจ่าแอ็กไล่ขึ้นมาได้หรือไม่อ่าแล้วครับจ่าแอ็กขยับแต้มเหมือนกันนะ เก้าต่อสิบเอ็ดไม่ยอมง่ายๆครับได้ไหมในเดี่ยวแปรข้ามหัวเหรอ สู้ได้ไหมเหรอ หนึ่งกับเอไม่น่าจะเตะกันนะ อาจ่าแอ็กเปิดได้ครับยกขึ้นมาตียอดครับลูกนี้โดนเกี่ยวสิครับเจ้าหนึ่งเร็วอยู่แล้วฮะ นี่แหละครับเจ้าหนึ่งขึ้นแท่นแล้วครับโอ้จ่าแอ็กเลือกที่จะหยอดนะเมื่อกี้ โอ้หนึ่งเคลื่อนที่ดีจริงๆครับ แล้วก็แต้มเดียวเกมนะฮะ สิบสองต่อเก้านะจะเกมไม่เกมจี้ซ้ายจ่าแอ็กมีเซฟ ต้องแก้ครับลูกนี้อุ้ยยังโอ้โหแก้ดีครับเจ้าหนึ่งเสียดายฮะ อ่ะกลับไปเป็นเกมเสิร์ฟของทางจ่าแอ็กนะตามอยู่สามแต้มครับเก้าต่อสิบสอง หนึ่งเปิดดียกสวย โอ้โดนเกี่ยวครับจ่าแอ็กยัดเข้ามาโอ้โหเจ้าหนึ่ง ลูกนี้ไปตีลงเท้าจ่าแอ็กนะเป็นแต้มของจ่าแอ็กไล่ขึ้นมานะฮะ ที่สิบต่อสิบสองครับ ดูว่าจะมีพลิกนรกได้หรือไม่สำหรับจ่าแอ็กหน้าซ้ายลูกนี้หนึ่งแตกครับนี่แหละครับ น่าคิดไหมฮะเจ้าหนึ่ง มาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสองครับเอาละความมันเข้ามาเยือนช่วงท้ายเกมอีกแล้วครับ สิบเอ็ด สิบสองไล่ซ้ายเจ้าหนึ่งหนึ่งยกดีตีซ้ายเรียบร้อยครับจ่าแอ็กเสียดายฮะ อ่ะจะเกมไม่เกมครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟจี้ซ้ายจ่าแอ็กยอมไม่ยอมจ่าแอ็กต้องล็อกร้อยเท่านั้นล็อกดีครับล็อกอยู่นะฮะ กดช่วยกันจิ้มเข้ามานะฮะ สิบเอ็ดต่อสิบสองนะฮะเจ้าหนึ่งลากห่างครับลูกนี้ตีไปตีดีครับผม แมตช์พอยต์ครั้งที่เท่าไหร่ของเจ้าหนึ่งเนี่ยเกมไม่เกม จ่าแอ็กจ่าแอ็กลากขึ้นมาจ่าแอ็กตีซ้ายลูกนี้เรียบร้อยนะ สิบเอ็ดต่อสิบสองตัดหยอดหน้าขวาหนึ่งหนึ่งยังอยู่ไหมอยู่ โอ้โหจ่าแอ็กมาลองได้ฮะแต่ลูกมันไหลขึ้นไปที่ลำตัวนะ สิบสองสิบเอ็ดครับหนึ่งบางชันจี้ซ้ายจ่าแอ็ก จ่าแอ็กเหนียวแน่นฮะ โอ้โห ตีลูกนี้ฝังเหลือเกินครับจ่าแอ็กนะฮะ จ่าแอ็กเซิร์ฟ มาหน้าซ้ายบ้างอ้าวเจ้าหนึ่งเสียครับเอาแล้วตะกร้อเท่ากันนะสิบสองเท่าแล้วครับเอาแล้วข้างสนามลุกฮือกันแล้วครับตอนนี้ สิบสองเท่าแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วแล้วครับแบบนี้นะจ่าแอ็กจะแซงเข้าวินได้ไม่ได้ โอ้โห อ่ะ ตะกร้อแต้มเดียวเกมนะฮะแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งของจ่าแอ็กนะจะเกมไม่เกมครับสิบสองต่อสิบสองโอ้เสิร์ฟติดเน็ตเยอะเลยครับกดดันนะกดดัน อ่าแล้วครับตอนนี้หนึ่งเริ่มมาแล้วหนึ่งเริ่มมาแล้วโอ้โหรู้งานนะรู้งานอ่ะ กลับเข้าสู่เกมนะให้ชมเกมเสิร์ฟของเจ้าหนึ่งชัดๆเลยนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่ ไม่ห้าไม่ไม่ห้าก็หกนะฮะ อ่ะครั้งที่ห้านะจะเกมไม่เกมเจ้าหนึ่งครับ สิบสองต่อสิบสองเสิร์ฟไปแล้วไล่ซ้ายเหมือนเดิมฮะจ่าแอ็กรู้ทันหมดแล้วลากขึ้นมาสวยงามมากโอ้ยจ่าแอ็กพลาดเองครับ โอ้ แพ้ภัยตัวเองครับจ่าแอ็ก ยกตะกร้อนั้นถือว่ายกสวยมากๆนะจ่าแอ็กเน้นเน้นไปนิดนึงนะครับ นี่ฮะโฉมหน้าผู้ชนะนะครับ นี่ครับหนึ่งบางชัน สุดยอดครับนี่หนึ่งบางชันนะฮะวันเสาร์หน้าเจอจีนอุดรแน่นอน โอ้โหจ่าแอ็กถือว่าทำทำดีมาแล้วนะครับ